สาวน้อยคนหนึ่งเกิดอาการวูบและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในระหว่างที่เธออยู่ในห้องไอซียูและอาการโคม่าเธอได้พบกับพระเจ้า จึงถามพระองค์ว่าวาระสุดท้ายของเธอมาถึงแล้วใช่ไหม พระเจ้าตอบว่ายังเธอต้องอยู่ต่อไปอีก 30 ปี หลังจากฟื้นคืนสติเธอตัดสินใจทำศัลยกรรมผ่าตัดดึงหน้าทำปากให้อิ่มเอิบ ทำนมและอื่นๆอีกหลายอย่าง เมื่อออกจากโรงพยาบาลก็ยังให้ช่างเสริมสวยเปลี่ยนสีผมให้อีกด้วย เธอทำเช่นนี้เพราะเห็นว่าถ้าเธอจะต้องมีชีวิตอยู่อีก 30 ปี จะต้องสวยและใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุด หลังจากเสร็จจากการเสริมสวย เธอเดินออกจากร้านเสริมสวย แต่โชคร้ายเธอโดนแท็กซี่ชนตาย เมื่อมาพบหน้าพระเจ้าอีกครั้งเธอก็ตวาดใส่พระเจ้าอย่างเกรี้ยวกราดว่า
ไหนพระองค์บอกว่าฉันจะอยู่ต่อไปได้อีก30 ปีไง
พระเจ้ายิ้มแย่ๆแล้วตอบไปว่า โทษทีเราจำเจ้าไม่ได้
เขาจำไม่ได้อ่ะ